เมื่อความหวังกลายเป็นฝันร้าย ประสบการณ์จากผู้ใช้รถ อี วี แบรนด์จีนที่ถูกลอยแพกลางถนน ตอนที่ผมตัดสินใจซื้อรถ อี วี คันแรกในชีวิตเมื่อ สอง ปีก่อน ผมรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงโลก เรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่พลังงานสะอาดเข้ามาแทนที่น้ำมันแพงๆ ผมเลือกแบรนด์จีนค่ายหนึ่ง เพราะราคาน่าคบหาออปชั่นแน่นดีไซน์ล้ำสมัย แถมยังได้สิทธิ์ส่วนลดจากรัฐบาลอีกเรียกได้ว่าคุ้มในทุกมิติ แต่ตอนนี้ผมนั่งมองรถคันเดิมในโรงจอดเหมือนมันเป็นแค่ เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ไม่มีปลั๊กเสียบ และแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมแต่ไม่มีใครให้คำตอบว่าจะเปลี่ยนยังไงหรือหาซื้อที่ไหน เพราะศูนย์บริการหายไปจากแผนที่อะไหล่ไม่มีช่างก็ไม่รับซ่อม จากความฝันกลายเป็นฝันร้าย ผมเคยดีใจที่ได้เป็นเจ้าของรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ จากจีนที่เปิดตัวในไทยอย่างยิ่งใหญ่ มีโชว์รูมหรูมีพนักงานคอยตามดูแลตลอดทุกเดือน มีแอปแจ้งเตือนระบบต่างๆเสร็จสรรพแต่พอผ่านปีที่สอง บริษัทแม่ที่จีนเริ่มประสบปัญหายอดขายทั่วโลกตกฮุบดีล้มหลายประเทศและท้ายที่สุด ประเทศไทยก็ไม่รอด พนักงานศูนย์บริการทยอยลาออกช่องทางติดต่อถูกตัดขาด โซเชียลเงียบสนิทตอนนี้แม้จะขับได้อยู่แต่ทุกครั้งที่มีไฟเตือนโชว์ขึ้นมา ผมรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในระเบิดเวลาที่ไม่มีใครกู้ให้ได้ ลูกค้าที่ถูกลอยแพไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว ในกลุ่ม Facebook ของคนใช้รถรุ่นเดียวกันมีแต่คนเข้ามาระบาย ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เราถูกลอยแพ บางคนเพิ่งผ่อนมาได้แค่ปีเดียว ยังติดไฟแนนซ์อีกครึ่งคันบางคนเจอปัญหาใหญ่ แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยน บางคนถึงขั้นต้องขายรถทิ้งในราคาขาดทุนเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลองคิดดูสิครับรถที่เราเคยฝันว่าจะใช้ต่อไปอีก ห้าถึงสิบ ปี กลายเป็นของไร้ค่าในเวลาไม่ถึง สอง ปี ปัญหาไม่ได้อยู่แค่ที่แบรนด์แต่คือระบบรองรับที่ไม่มี ประเทศไทยกำลังผลักดันให้คนใช้รถ อี วี แต่สิ่งที่ยังตามไม่ทันคือ มาตรการป้องกันความเสี่ยงให้ผู้บริโภค ไม่มีข้อบังคับชัดเจนว่าบริษัทต่างชาติที่เข้ามาตั้งโชว์รูมขายรถจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง ในกรณีที่ถอนตัว ไม่มีการรับประกันจากภาครัฐ ไม่มีหน่วยงานกลางที่คอยดูแลกรณีฉุกเฉิน ถ้าเป็นรถแบรนด์ญี่ปุ่น หรือยุโรปแม้บริษัทแม่จะมีปัญหาในต่างประเทศ แต่ระบบศูนย์บริการในไทยยังดำเนินต่อได้ เพราะเขามีฐานผลิตมีระบบหลังการขายที่มั่นคง แต่แบรนด์จีนหลายเจ้าเข้ามาแบบ ตีหัวเข้าบ้าน ขายให้ได้ไว และรีบถอนตัวเมื่อตลาดเริ่มยาก สิ่งที่อยากฝากไว้ ผมไม่ได้บอกว่ารถจีนไม่ดีนะครับ ตรงกันข้าม หลายรุ่นที่ได้ลองขับมันดีมากจริง ฮ่าฮ่า เทคโนโลยีไปไกลมากและราคาก็เอื้อมถึงได้ง่าย แต่ผมอยากเตือนคนที่กำลังจะตัดสินใจว่า อย่ามองแค่ราคากับสเปคตอนซื้อให้คิดถึงวันที่คุณต้องซ่อมวันแบตเสื่อมวันไม่มีศูนย์ และวันที่บริษัทแม่ประกาศถอนตัวจากตลาดไทย ผมยังจำตอนที่เซลล์พูดกับผมว่า รถรุ่นนี้อนาคตไกลแน่นอนครับพี่จีนหนุนเต็มที่ แต่ตอนนี้ ผมได้แต่นั่งมองรถในโรงจอดแล้วพูดกับตัวเองว่า อย่าไว้ใจอนาคตถ้ามันมาพร้อมกับราคาโปรโมชั่น